แม้พื้นที่น้อยก็ศรัทธาได้อย่างเต็มพลัง เศียรเล็กนนทศิลป์ ทำพิธีเบิกเนตรอธิษฐานจิตตำราครูครบถ้วน พร้อมขึ้นหิ้งบูชา ประกอบพิธีวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ ไม่ใช่แค่งานย่อส่วน แต่คือการย่อจักรวาลแห่งศรัทธามาไว้ในมือ เพื่อให้ทุกพื้นที่ของชีวิตเต็มไปด้วยพลังมงคลอย่างแท้จริง พร้อมเข้าพิธีเบิกเนตร จารึกมนต์มหาโภคทรัพย์ เพื่ออัญเชิญครูให้มาสถิตอย่างสมบูรณ์ รอยเจิมที่เห็นไม่ใช่เพียงร่องรอยของพิธี แต่คือเครื่องยืนยันว่าเศียรองค์นี้มีครูมาสถิตอย่างแท้จริง พร้อมประสิทธิ์ประสาทพรเมื่อถึงมือผู้บูชา สำหรับใครที่มีใจศรัทธาบูชาแต่มีพื้นที่จำกัด โอกาสสุดท้ายของปีนี้ ฤกษ์มงคลส่งท้ายปีเก่า เพื่อเปิดรับพลังงานดีๆ ต้อนรับปีใหม่อย่างเต็มกำลัง ใครอยากเฮงอยากปัง อย่าพลาดพิธีการเบิกเนตรในครั้งนี้นะคะ